Plus ครับ
ในตลอดช่วงระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานี้เราจะได้เห็นข่าวคราวการยกระดับมาตรการที่มีความแข็งกร้าวของสหรัฐต่อจีนนะรวมไปถึงการตอบโต้กลับของจีนและก็การเดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งทางด้านยุทธศาสตร์ของจีนเองอย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมมาได้ส่งสัญญาณให้เห็นถึงความร้าวฉานของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและก็จีนสองขั้วมหาอำนาจของโลกที่บานปลายมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะล่าสุดค่ะในฝั่งของผู้นำสิงคโปร์นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงได้มีการแจ้งเตือนไปยังประชาคมโลกผ่านทางการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ CCTV ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
What is our role?
บอกว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างจีนและก็สหรัฐในช่วง
Well, I can for
เวลา นี้กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆนะคะและก็เป็นช่วงเวลาที่อิทธิพลทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองและก็
companies that is a valuable work Singapore to Singapore managing of their presence
ความมั่นคง
Southeast Asia, as I explained just now,
ของจีนนั้นกำลังอยู่ในช่วงผงาดขึ้นในเวทีโลกอีกด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะถ้าหากว่าทั้งสหรัฐ
our functions and headquarters activities, financial activities through Singapore must.
และก็จีนรวม ถึงชาติพันธมิตรที่เกี่ยวข้องนั้นเกิดการปะทะขึ้นในท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วโลกอาจจะรับไม่ไหวแล้วก็เอาไม่อยู่แน่นอนเลยนะคะนี่ก็คือคำเตือนจากนายกรัฐมนตรีหลี่เซียนลุงนี่แหละค่ะซึ่งเขายังได้บอกอีกนะคะว่าจีนในทุกวันนี้คุณผู้ชมไม่เหมือนกับจีนในอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าทุกวันนี้จีนทั้งมั่นคงทั้งมั่งคั่งมากกว่าในอดีตเยอะในระดับที่เรียกว่าคนละระดับกันเลยนะคะในขณะเดียวกันยังเป็นประเทศที่ส่งเสริมให้เศรษฐกิจโลกเติบโตและก็ก้าวขึ้นมายืนมีเสียงที่หนักแน่นในเวทีโลกอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะจินตนาการภาพของผู้นำทั้งสองฝ่ายทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและก็ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐยกสายโทรศัพท์พูดคุยกันเพื่อที่จะไขปัญหาความขัดแย้งแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกินที่จะคาดหวังไปสักหน่อยนะเพราะว่าจีนในเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ไม่ได้มีขนาดเล็กๆเป็นประเทศที่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปนะคะถึงแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายหลายประเทศก็ตามต่างก็คาดหวังว่ามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกกับมหาอำนาจอันดับที่2ของโลกเนี่ยควรที่จะสมานฉันท์ควรที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะเพื่อไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ก็ตามค่ะเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะคุณผู้ชมน่าหนักใจเหลือเกินค่ะนอกเหนือจากที่จะไม่มีวี่แววว่าจะมีการเจรจาสมานฉันท์กันแล้วนะคะยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดสาดโคลนใส่กันไปมาในชนิดที่เรียกได้ว่าทางผู้นำของสิงคโปร์เชื่อเลยนะคะว่าการที่ทั้งสองฝ่ายจะกลับมาสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ยากมากแล้วก็ต้องใช้เวลาอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพรวมย้อนรอยกันสักหน่อยนะคะในตลอดช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี้ที่บอกว่าปัญหาความสัมพันธ์มันร้าวฉานหนักขึ้นไปอีกมีอะไรเป็นปัจจัยบ้างนะคะมาดูกันค่ะกับการเปิดฉากวันแรกหลังจากที่ผ่านพ้นปีใหม่มาได้ไม่นานนะคะนั่นก็คือ 4 กุมภาพันธ์ค่ะสหรัฐเริ่มเปิดฉากยิงบอลลูนของจีนนะคะโดยที่ทางกองทัพสหรัฐเองได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-22 จากกองทัพอากาศนะคะของที่ฐานทัพที่รัฐเวอร์จิเนียไปยิงบอลลูนต้องสงสัยของจีนจนสุดท้ายแล้วเนี่ยตกลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะบริเวณนอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาค่ะถัดจากนั้นไปอีกไม่นานเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นเองคุณผู้ชมสหรัฐเองก็เปิดการซ้อมรบทางอากาศกับชาติพันธมิตรนะในกลุ่มออคัสนั่นก็คือประกอบไปด้วยสหรัฐสหราชอาณาจักรและก็ออสเตรเลียนะคะเพื่อจำลองปฏิบัติการสู้รบทางอากาศใน ระดับสูงเพื่อที่จะรับมือกับภัยคุกคามจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ
อีก 3 วันถัดมาครับเรียกกันว่าซ้อมรบกันแบบรัวๆครับ 12 กุมภาพันธ์ สหรัฐอเมริกาประกาศซ้อมรบในน่านน้ำทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เซนซิทีฟมากๆครับ โดยมีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีชื่อว่า USS Nimitz เข้ามานะครับ จากกองเรือที่ 7 ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในญี่ปุ่นครับ ต่อไปคือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับ อีกไม่กี่วันนะครับ มีการซ้อมรบเหมือนกันครับ ตอบโต้กลับมานะครับจากอีก 3 ประเทศในกลุ่ม BRICS นั่นก็คือจีน รัสเซีย และก็แอฟริกาใต้ครับ และมีการส่งเรือรบติดขีปนาวุธที่เร็วเหนือเสียงจากรัสเซียเข้าร่วมซ้อมรบในครั้งนี้ด้วยครับ
และในวันเดียวกันนี้นะคะ 17 กุมภาพันธ์จีนก็ได้ลดการถือครองพันธบัตรของสหรัฐมาสู่ระดับต่ำที่สุดในรอบ 12 ปีเลยนะคะ แล้วก็เป็นการลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกันแล้วค่ะ มาอยู่ที่ระดับ 30.3 ล้านล้านบาทนั่นเองนะคะ ขยับไปอีกไม่นานค่ะ ภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยแหละค่ะ 24 กุมภาพันธ์นะคะ ก็มีการกล่าวหาค่ะว่าจีนเนี่ยไปส่งอาวุธให้กับรัสเซียขยับอีกประมาณ 2 สัปดาห์ถัดมาค่ะ เข้าสู่เดือนมีนาคม 10 มีนาคมนะคะ ทางจีนซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่านเนี่ยได้ฤกษ์คืนดีกันนะคะ โดยที่ก็มีจีนนี่แหละค่ะไปเป็นกาวใจจับมือคู่ศัตรูก็คืออิหร่านและก็ซาอุดิอาระเบียเปลี่ยนจากสนามรบให้กลายมาเป็นสนามการค้านะคะ และสุดท้ายก็เลยทำให้จีนเนี่ยเพิ่มบทบาทของตัวเองในเวทีของ Middle East หรือว่าตะวันออกกลางขึ้น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เดิมเนี่ยสหรัฐเขาแผ่ขยายอิทธิพลหนักแน่นอยู่นะคะ
สำหรับ 20 มีนาคมนะครับ ท่ามกลางวิกฤตรัสเซียยูเครน สหรัฐประเทศพันธมิตรและโลกตะวันตกนั้นก็หันหลังให้กับรัสเซียครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศก็ประกาศจับว่าท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นคืออาชญากรสงคราม แต่ว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กลับบินตรงไปจับมือกับท่านปูตินชนิดที่ว่าไม่เกรงใจใครนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นครับว่าโลกนี้เนี่ยนะครับกำลังมีหลายขั้วอำนาจอย่างชัดเจน วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับ ทางสภาคอนเกรสของสหรัฐได้มีการสอบสวนจาก CEO ของ TikTok นะครับว่า TikTok ที่ใช้ในการสหรัฐเนี่ยฮะมีความเกี่ยวข้องยังไงกับบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ในประเทศจีน แล้ว TikTok นี้นะครับมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพรรคคอมมิวนิสต์หรือไม่นะครับ โดยมีการบีบบังคับครับว่า TikTok นั้นควรที่จะขายกิจการขายหุ้นให้กับสหรัฐอเมริกา
หลากหลายกรณีทีเดียวนะคะที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่1ไตรมาสตั้งแต่ต้นปีเท่านั้นเองแล้วค่ะทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์เนี่ยเขามองนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจีนได้ก้าวขึ้นมายืนบนเวทีของโลกอย่างเต็มตัวแล้วนะคะและหลังจากนี้สิ่งที่ชาติอื่นๆต้องทำก็คือต้องยอมรับให้ได้ค่ะว่าจีนทุกวันนี้ไม่ใช่จีนในอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะแต่เป็นจีนที่คาดหวังให้มีทั้งการเป็นผู้ให้แล้วก็การเป็นผู้รับนอกเหนือไปจากนี้ยังคาดหวังความเป็นรัฐบุรุษจากชาติอื่นๆอีกด้วยนะคะด้วยในฝั่งของจีนเองเปลี่ยนแปลงตัวเองมามากขนาดนี้เพราะฉะนั้นจีนก็จะต้องทำความเข้าใจตัวเองใหม่ด้วยต้องตระหนักค่ะว่าการจัดการและก็ข้อต กลงใด ๆ ที่เคยใช้ได้ผล ในสมัยที่เศรษฐกิจของจีนยังมีขนาดเล็กนั้น ทุกวันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนพิจารณาใหม่ด้วย และจีนก็ต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งของจีนในโลกให้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนล่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สุดท้ายก็ต้องทำเพราะว่ามันไปมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับชาติอื่น ๆ ทั่วโลกอีกด้วยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดค่ะที่เป็นความหวังแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นนะที่ฝากมาจากนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงต่อกรณีความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างจีนและก็สหรัฐนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชม